ลูกเรียนกันไปจับ
มาดูปลาดุก ปลาดุกกี่เดือนเนี่ย
2 เดือนแล้ว
2 เดือน ปลา2 เดือนปลาดุก เลี้ยงธรรมชาติ
เนี่ยกินมาติ้งเกลียวอะโซ่
ตักเอาไปกินครับ
นี่โทรศัพท์เด้อ
เราก็จะคัดปลาเป็นบางส่วนครับเอาตัวใหญ่เอาไปกิน
เนี่ย
ปลาเลี้ยง
คัดเอาตัวใหญ่โอ้โห
เอาตัวใหญ่ตัวเล็กไอ้ตัวเล็กเอาเก็บไว้ครับ ใหญ่ก็เอาไปกิน นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ2 เดือนครับ
ถ่ายซะ
ตัวสวยๆ นี่ครับ ดุกเลี้ยง
ถ่ายรูปจะไรซะ
ปีใหม่ก็ได้กินพอดีครับ ตัวใหญ่กว่านี้ ไม่คัดตัวเล็กออกครับเหลือตัวใหญ่ครับ พร้อมย่างครับ ตัวเล็กปล่อยคืนครับ